0988
เออ
แต่ผมถามคนแก่ที่เขาอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
วันนั้นผมไปดูที่เขาก็บอกว่าไม่ใช่ทางหรอกทางมันมีทางสาธารณะมันแค่อยู่ข้าง
ทางมันอยู่ข้างๆ
แล้วข้ามคลองไปแค่นั้นเอง
เออไอ้ตรงเนี้ย
ทางตรงนี้ใครอยากเที่ยวไปข้ามไปป่าอ้อยเขาตรงนั้น
ก็ถือวิสาสะเดินผ่าน
มันก็ถือวิสาสะข้ามไป
เห็นไหม
ถือวิสาสะว่าเขาเอาข้ามไปสวน
ถือวิสา คือชาวบ้านก็รู้กันว่าตรงนี้ไม่ใช่ทางสาธารณะนะแต่เป็นทางลัดเฉยๆ
อือฮะอือฮะ ใช่
ที่เดินผ่านที่ของคนอื่นเขา
ใช่ใช่ใช่
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
แล้ววันดีคืนดีถนนมันก็ขยายเขาหวงกันและป้องกันคนอ้างเป็นที่สาธารณะแต่อย่างของพี่เนี่ยมันไม่เคยไปปักอะไรเลย
อือฮึ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ถูกไหมไอ้ส่วนราชการที่เอาไปลงเขาก็เข้าใจว่าหรือยกให้ชาวบ้านอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้คุยกับหลวงเนาะ
ใช่ อืม
เขาก็เลยไปทำแต่ไม่เป็นไรเราก็เดี๋ยวเราก็ประสาน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่มาทำเนี่ยให้เขาไปแก้ไขเยียวยาคุยกับพี่ว่าจะเอากันยังไง
ครับ
ทางออก
ไม่ได้
เนาะ โอเคไหม
โอเคครับ
เนาะ
ต่อครับผู้กำกับ
อ๋อตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปสำรวจ
อืม
พื้นที่ครับว่าปัญหาเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับก็ไปดูว่าจากการสอบถามเบื้องต้นก็คือตรงเนี้ยทางตรงเนี้ยก็คือเดินกันมาตั้งนานแล้วนะครับจากทางเท้าเป็นทางรถจนเป็นรถยนต์ครับจนให้ชาวบ้านสัญจรไปจนเข้าใจว่าเป็นทางสาธารณะนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อาจจะเห็นว่าเป็นทางสาธารณะซึ่งเจ้าของที่ยกให้
อืม
โดยปริยายอะไรก็แล้วลองไปเจรจาคุยว่าจะหาทางแก้ไขเยียวยาให้
หน่วยงานเอาถนนเข้าไปทำผ่ากลางที่ของผมครับ โดยที่ผมไม่ยอมรับครับผมไม่อยากได้ครับ ก็เลยมา ลงบันทึกประจำวัน เพื่อจะได้คุยกับ หน่วยงานที่เอาถนนไปลงครับ
คฤหาสน์ใครวะเนี่ย
ถนนเส้นนี้ผ่ามาในที่ของผมได้ยังไงเพราะที่ผมมันเป็นโฉนด ผมไม่เข้าใจว่า หน่วยงานไหนเอาเข้ามา แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่า เขาทำกันยังไงเพราะว่าผมไม่ได้ให้ผมไม่ได้เซ็นให้เป็นที่สาธารณประโยชน์ แต่มาทำกับ ที่ผม เพราะว่ามันต้องผ่ากลางที่อย่างนี้มันก็ดูไม่สวยเพราะที่ผมมันแปลงเดียวมัน6 ไร่ 2 งาน แล้วผมก็อยากขอความเป็นธรรมว่ามาทำกันได้ยังไง ผมอยากรู้
ผ่าเข้าที่ครับ
ไม่เคยแจ้งแล้วไม่รู้เลยครับ ผมเพิ่งมาดูที่เมื่อวานนี้ เพราะว่าปกติผมจะให้ผู้ใหญ่บ้านทำปลูกมัน ผู้ใหญ่บ้านเขาจะขอปลูกมันทุกปี ผมก็ ประมาณ 3-4 เดือน ผมจะเข้ามาดูทีนึง ว่าผมกลัวที่เขาดูดทรายไป ผมกลัวที่ผมจะพัง แต่ก่อนเขาดูดทราย ผมพอดีเขาเลิกดูดแล้วผมก็เข้ามาห่างห่าง นานๆ ประมาณ 5-6 เดือนถึงจะเข้ามาดูทีนึง